อันนี้คือผลของการไม่ยอมเข้าบ้านนอนนะคะ ในห้องมันร้อนค่ะ ไม่มีอากาศถ่ายเท ก็เลยต้องพากันออกมานอนข้างนอก ดูแม่นาง อ้อน นอนตัก 3 วันดี 4 วันร้าย ลูกชาย อีดำลูกสาว อีขาวลูกชาย หลานนะคะ ไม่ใช่ลูกหลาน เอ๊ะ นี่ก็หลาน อันเนี้ยลูกสาว อยู่ๆก็มีหลานมาให้ จำใจอ่ะ ต้องเลี้ยงไป ว่าจะเก็บมานางแค่ตัวเดียว สงสารนางจะโดนรถชน นางฟ้า ชื่อนางฟ้านะคะ อยู่ๆก็ติดมา3ตัวเลย ติดจริงๆ โอ้ย บุตรเป็นหนี้มึงแต่เมื่อไหร่ มึงติด3เนี่ย ดูเอาแล้วกัน พัดลม1 2อยู่ในห้องอีกตัวหนึ่งนะคะ พัดลม3ตัว เอาไม่อยู่ ร้อนจริงๆ